สวัสดีครับผมเช้าวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ครับ กับภารกิจตามติดชีวิตเอกมงคล เช้าๆประมาณ 7 โมงครับ วันนี้อากาศครึ้มครับ ครึ้มฝนริน มีฝน พี่น้องที่เอาเฟืองเอาหยังเขาก็โอ้ คันปล่อยไว้มันก็สิเกิดที่ต้น ปลูกเกี่ยวเขาตากเขาก็สิเปียกแน่ละช่วงนี้ ฝนเริ่ม มีเล็กๆน้อยๆสลับกันครับ ทั้งแดดทั้งฝนช่วงนี้จะเป็น3ฤดูแล้วครับ เลี้ยงใส่ตัวเนาะลูกพี่เนาะ เดี๋ยวตามติดเอวคนก่อน เลี้ยงใส่แม่ได้อีก หากิน เหมาะๆแม่ๆไปนะงอกล้วยก็ได้ วิถีคนวิถีควาย ใส่ละ อย่าเด้อ อีใดนี่ สาวน้อย <laughs> ออกไป2 มื้อที่แล้วนะครับ แม่เหลือแม่หนึ่งที่ว่าสิออกเหลืออีเผือกนี่เผือกน่ะสิ ปีหน้าพุ่นแล้วติเผือก นี่ลูกสาวเพิ่น นี่ลูกสาวตัวดำนะครับ ตัวใดเอกตัวใดตัวใด อีใดนี่ คือต่ำแล้วอีกระถินบอกมันติดแล้วบ่กระถิน กระถินผ่าน2 รอบแล้วติดแล้วล่ะติ ระมัดระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาออกมา ไปบูยิงปลาพุ่นนะ นี่เบิดปีกับอีชบานี่แหละที่นำเชิงกัน30 ชีวิตครับ ส่วนวัยรุ่นก็พอได้เข้าไปกินหญ้าแปลงนั่นอยู่หญ้าปลูกไว้ ปล่อยให้วัยรุ่นเข้าไปได้ ผู้ใหญ่บ่ไหวเดี๋ยวมันไปเหยียบ แต่วัยรุ่นก็เหยียบจนบ่เกิดละ กันปล่อยไปเบิดนี่โอ้ย บ่พออาทิตย์ครับเรียบร้อย หญ้าตาย ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นออกไป คนแม่นี่แหละอย่างนี้ นี่ที่เสื่องกูมือตัวเองว่านก็เสื่องมันบ่ โอ้ยมันเป็นสัตว์แบบจังไดบุ ปวดหัวนำ บ่เอาบ่เอาเอกบ่ พอไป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 สบายไปเดิน โอ้ยเนาะ นี่ นี่ครับวนกระโดดเสื่องอย่างเดียวละชีวิต นั่นเบิดปี คุ้มเสื่องอย่างเดียวครับเอกมงคล แม่นี่ล้วนครับ พี่น้องที่ติดต่อมาผสมก็ เปิดอยู่นะครับเด้อ พี่น้องทาง YouTube เราก็ได้ เปิดผสม แต่ว่าเปิด เลี้ยงร่วมบ่ได้เลี้ยงนะครับบ่ได้ รับโครงการครับโครงการบ่ไหวว่าอยู่นี่ก็หลายแล้ว ไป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 ยังขึ้นมาเป็นคู่มือแท้ ไปไป เดี๋ยวสำรวจมันก็มีตัวออกไปบ่ นี่นอกมันก็พอได้ บ่ได้เล่มอยู่ นี่ข้างนอก ไปไปไปบอบอเอกบอ นี่ครับภารกิจมาพอกับพี่น้องทีละ5 นาทีนี่ครับ ราคาผสมกับ 2,500 เด้อประชาสัมพันธ์นิดนึง เพื่อเกษตรกรได้ เอาพันธุกรรมเอกมงคลไปนะฮะ อีก ปี2 ปีนี่คาดว่าราคางัวควายก็สิกลับมา ปรับราคาขึ้นนะ ช่วงนี้ ให้เพิ่นขายล็อตเก่าก่อน นี่ครับ วิถีคนวิถีควาย ไม่ต้องแนมหน้าเอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปใส่เห็นตัวไหน ไม่ต้องเอิ้นไม่ต้องเอิ้นไม่ต้องเอิ้นสาว ไม่ต้องเอิ้นไม่ต้องเอิ้นบ่บ่ แม่นี่เป็นลูกสาวนะแม่นี่ บ่ได้เด้อเอกเด้อ บ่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  ลูกสาวเพิ่น โอ้ย อ๋อไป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  ไปไป ไปเริ่มเป็นสัตว์แล้ว เอา สำหรับวันนี้ก็พี่น้องทั้ง YouTube ประมาณนี้ครับฝากไว้ครับ เอกมงคล สบายดีสุขุสุขคนครับผม